สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมา pick a card กันค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นี้ สิ่งใดบ้างที่คุณควรรู้ เรื่องที่รู้แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น อันดับแรกอธิษฐานจิตต่อไพ่ครูสี่ใบบน ขอให้คำทำนายออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ อันดับที่สอง เลือกจากหน้าไพ่ที่คุณชอบ ชุดที่หนึ่ง ไพ่พระพรหมฤาษีค่ะ ชุดที่สอง ไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ เมื่อเลือกไพ่ที่คุณชอบได้แล้ว เรามารับฟังความหมายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกชุดที่หนึ่ง ไพ่พระพรหมฤาษีนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรื่องใดบ้างนะคะที่คุณควรรู้ รู้แล้วจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่หนุมานกับนางเบญจกาย ตามมาด้วยไพ่พระอินทร์และใบสรุปคือไพ่พระพรหมฤาษีค่ะ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง หาเงินเก่ง ชอบอาสาเจ้านายค่ะ ชอบอาสาแก้ไขปัญหาให้กับคนรอบข้าง ไพ่พระอินทร์นะคะ แล้วก็หลายท่านน่าจะอยู่ในระดับหัวหน้าผู้นำนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วอย่างสูง ในอาชีพหน้าที่การงาน หรือทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระนะคะ อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ปัญหา เหน็ดเหนื่อยกับการช่วยเหลือ เหน็ดเหนื่อยกับการสอนการให้ความรู้กับคนรอบข้างนะคะ เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ เหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ ไพ่พระพรหมฤาษีนะคะ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณนะคะ ทำให้เป็นที่รักใคร่เมตตาสำหรับผู้ใหญ่ มีโอกาสที่หัวหน้าเจ้านาย จะให้การสนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ และตัวคุณเองค่ะ ก็เป็นคนที่รักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีทรัพย์ทางปัญญาค่ะ ชอบศึกษาหาความรู้ในระดับที่สูงขึ้นอยู่เรื่อยๆอะค่ะ แต่ชุดนี้ข้อควรระวังสำหรับคุณนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของงานอาสาที่มีความเสี่ยงค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ไม่ว่าจะเป็นการอาสาช่วยเหลือเพื่อนฝูงคนรอบข้าง หรือหัวหน้าเจ้านายก็แล้วแต่นะคะ จุดสำคัญเรื่องนี้มีเพียงข้อ ข้อควรระวังมีเพียงเรื่องเดียวค่ะ คือช่วยเขาแล้วเราต้องไม่เดือดร้อน และอย่าช่วยเหลือใครในเรื่องของการเงิน อย่าให้ใครหยิบยืมเงินหรือเซ็นค้ำประกันให้ใครอะค่ะ มีโอกาสที่ช่วยไปแล้วจะไม่ได้คืนนะคะ มีความเสี่ยงมากค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ก็คือด้วยความที่ตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่แบบจิตใจดีอะค่ะ เห็นใครเดือดร้อนก็อดช่วยเหลือเขาไม่ได้ บางครั้งทำให้คุณน่ะ เก็บเงินยากค่ะ มันความใจดีของคุณนะคะ มัน มันมากระทบกับความมั่นคงในเรื่องการเงินของคุณนะคะ คือในชุดนี้ถ้าคุณมีเหลือแล้วมากแล้วพอแล้ว คุณช่วยได้เลยค่ะ ช่วยเรื่องการเงินได้ ถ้าคุณไม่เดือดร้อนนะคะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากแก้ปัญหาในเรื่องของการเงิน เพื่อให้การเงินมีความมั่นคง งดการให้ยืมเงินทุกชนิด งดการเซ็นค้ำประกันทุกชนิด แล้วการเงินของคุณจะประสบความสำเร็จมีความมั่นคง เพราะตัวคุณเองเป็นคนหาเงินเก่งค่ะ แล้วก็มีความรู้เป็นทรัพย์นะคะ การเงินจัดว่ามั่นคง แต่ถ้าบริหารจัดการดีๆค่ะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยได้แบบไม่ยากเลยค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะ มีความรักเข้ามาสองลักษณะค่ะ คู่รักที่มีเสน่ห์ดึงดูดซึ่งกันและกัน แต่ความรักความสัมพันธ์ยังไม่มั่นคง ซึ่งตรงนี้ยังไม่ใช่คู่แท้ กับอีกลักษณะหนึ่งค่ะ คนเก่งมีความรู้และประสบความสำเร็จแล้วในทุกๆด้าน อยู่ใกล้ได้พูดคุยแล้วรู้สึกมีความสุขอบอุ่น เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้ อันนี้มีโอกาสเป็นคู่แท้นะคะ ชุดเนี้ย ชุดที่สองเนี่ยค่ะ มีลักษณะของคู่แท้ที่เหมาะสมสำหรับคุณ คนที่ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องการงานการเงิน แล้วก็อาจจะมีอายุที่แตกต่างจากคุณนะคะ ห้าปีถึงสิบปีขึ้นไป แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่จิตใจดีค่ะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุขอบอุ่น คอยช่วยเหลือ คอยให้คำปรึกษาแนะนำคุณได้ในทุกๆเรื่องอะค่ะ สรุปว่าเรื่องของความรักมีคู่สองลักษณะเข้ามาให้คุณเลือก เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัว ทักที่กล่องข้อความค่ะ ก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกชุดที่สองไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรื่องใดที่คุณควรรู้นะคะ รู้แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่รจนากับสังทองค่ะ ตามมาด้วยไพ่ความไม่เที่ยงนะคะ และใบสรุปคือไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ อยากจะบอกว่า ตัวคุณนะคะ น่าจะถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าปรับทัศนคติกับตัวเองแล้วค่ะ เพื่อให้คุณเนี่ยเข้าถึงความสุขที่แท้จริง คุณมีความคิดที่มันฉีกแตกต่างจากคนอื่นนะคะ จนยากที่คนรอบข้างจะเข้าใจ การกระทำความคิดและการตัดสินใจของคุณนะคะ มันทำให้ตัวคุณเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยพูดไปแล้วก็เหนื่อย แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ จะบอกว่าการลงมือทำของคุณหรือความคิดของคุณค่ะ มันไม่ผิด เพราะว่าคุณทำเพื่อคนรอบข้าง คุณทำเพื่อคนที่คุณรัก คุณเสียสละตัวเอง เพื่อความมั่นคง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จ และคุณก็ทำได้ค่ะ แต่สิ่งที่ได้รับอะค่ะ มันกลับไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของความสุขที่แท้จริง คุณหักโหมทำงานหนักจนไม่มีเวลาดูแลสุขภาพของตัวเองอะค่ะ ไม่มีเวลาให้กับคนที่คุณรัก ไม่มีเวลาให้กับคนรอบข้างหรือบุพการีของคุณ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งที่จะดูแลใส่ใจตัวเอง ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไร การพักผ่อนนอนหลับไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยค่ะ การหักโหมทำงานหนักเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะบอกว่าสุขภาพอะมันเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เราเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อให้คนรอบข้างมีความสุข แต่ถ้ามันตึงเกินไปอะค่ะ คนรอบข้างไม่มีความสุข ไม่เข้าใจคุณนะคะ คุณเงียบมาก คุณนิ่งมาก แต่ว่าคุณแบบโฟกัสกับงานเงินอย่างเดียวอะค่ะ จนจนละเลยในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ของผู้คนรอบข้างค่ะ โดยเฉพาะคนรอบข้างที่เป็นคนที่คุณรักอะ ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอสรุปว่าในชุดเนี้ย เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้นะตอนนี้เลยอะค่ะ คุณต้องปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน ปรับทัศนคติ ปรับเปลี่ยนความคิดในเรื่องของการโฟกัสงานเงินมากกว่าความสุขที่แท้จริง ในรูปแบบของการดำเนินชีวิตที่คุณต้องการความสุข สิ่งใดที่มันทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ เป็นความสุขในแบบที่คุณต้องการเนี่ย บางครั้งอะค่ะ ความสุขของคนรอบข้างอาจได้หมาย อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องมี มีเงิน มีเงินก้อนใหญ่ มีของขวัญราคาแพงไปหยิบยื่นให้เขาอะค่ะ เพียงแค่คุณมีเวลาให้กับคนที่คุณรัก เพียงแค่มีเวลาได้ใกล้ชิดกัน ได้สื่อสารกัน ได้แสดงความรู้สึกที่ปรารถนาดีต่อกันอย่างแท้จริงอะค่ะ โดยไม่ได้ยึดติดในเรื่องของวัตถุนิยมของมีค่าหรือทรัพย์สินเงินทองอย่างเงี้ยค่ะ คือปัจจัยหลักอะค่ะในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ย ความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองอะเป็นเรื่องจำเป็นค่ะ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดที่คนรักของคุณ พ่อแม่ของคุณหรือคนรอบข้างเขาต้องการจากคุณนะคะ เขาต้องการเห็นคุณน่ะเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สำคัญนะคะ อยากให้คุณน่ะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพราะว่ามันสัมพันธ์กันค่ะ ถ้าสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีอะค่ะ การงานเนี่ยค่ะ ในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ตัวคุณเองชุดเนี้ย งานเนี่ยมันไม่ได้ใช้แต่ความเชี่ยวชาญความชำนาญเฉพาะด้านอย่างเดียว มันมาสัมพันธ์กับเรื่องของสื่อเทคโนโลยี การพัฒนาความรู้การใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้เราประสบความสำเร็จอะค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีๆมันก็ออกมาแล้วมันก็จะทำให้การงานเนี่ยค่ะราบรื่นมีความคล่องตัวมากขึ้นพอการงานดีการเงินดีชีวิตรักชีวิตคู่ครอบครัวสิ่งดีๆก็ตามมาที่สำคัญคุณจะต้องปลดล็อกตัวเองค่ะให้มีความสุขจากพันธนาการทุกๆด้านนะคะลองหาทางสายกลางของคุณให้เจอทำอย่างไรให้มีความสุขและมีอิสระทั้งในเรื่องของการเงินทั้งในเรื่องของด้านอิสระทางด้านเวลาทั้งในเรื่องของสุขภาพให้มันมีความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกันนะคะเพียงเท่านี้ชีวิตของคุณนะคะก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในทุกๆเรื่องค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ